สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมมีเรื่องตลกที่ขำไม่ออกเลยครับนี่ครับ หน้า Facebook ผมตอนนี้เล่นไม่ได้ละสามวัน ที่เห็นเนี่ยก็คือคลิปจาก YouTube ที่ผมเอาไปลงนะครับ เป็นเรื่องแคะหู แต่ผมไม่ทราบว่าเกิดเหตุอะไรขึ้น ไอตัวระบบคอมพิวเตอร์คือตรงเนี้ยเห็นไหมบัญชีจำกัดการใช้งานเนี่ย อันเนี้ยผมจะเห็นคนเดียวนะครับ คนอื่นไม่เห็น แล้วพอผมเข้าไปอ่ะเขาบอกว่านี่ ให้ดูวันที่เจ็ดก็คือเมื่อวานเนี่ยผมเพิ่งโพสต์ไป แล้วดูนี่ เขาอ้างว่าไอ้ที่ผมโพสต์ไปเนี่ย มันผิดแล้วมันเป็นกิจกรรมทางเพศ ดูกันนะ คือไอ้ตัวที่มันว่าเนี่ยผมก็ไม่รู้จะพูดกับเขายังไงอ่ะ คือร้องเรียนไปก็ไม่ได้อะไรไม่ได้ เพราะมันบอกว่าอยู่ในช่วงโควิด ก็จำใจรับสภาพไปครับ เล่นไม่ได้ไปสามวัน นี่นี่เนี่ยผมโพสต์สองคลิป อ้าว อีกคลิปหนึ่งหายไปไหนก็ไม่รู้ แล้วมันดูยังไงว่าเป็นจิมมี่สาวไปได้ก็ไม่รู้เนี่ย เนี่ยอันเนี้ย ผมก็มึนเลยอะและไอเนี่ยก็คือแค่หูแบบเนี้ยครับ
สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้ว
เนี่ยครับ เซ็งง่าวอ่ะ แล้วจะไปแจ้ง Facebook ยังไงเนี่ยอ่าเซ็ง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 เบื่อเลยอ่ะ <laughs> เล่น Facebook ไม่ได้